ปัญหาเดิมๆนะคะ น่าเสียดายมากเลยค่ะ กวักมรกตด่างกอนี้นะคะ ซึ่งเราตั้งใจเลี้ยงเขามากๆเลยนะคะ ตอนแรกนี้คือ ไม่มีเวลารดน้ำ เราก็เลยปรับดินสูตรดินใหม่ เขาจะให้เขาแบบมีความชุ่มชื้นเยอะขึ้นนะคะ แล้วก็ผสมดินเข้าไปเยอะ เยอะ เยอะมากไปหน่อย ทำให้หน่อใหม่ที่เขาออกมา แล้วก็ต้นเดิมของเขาเนี่ยเน่าไปอย่างนี้ อย่างน่าเสียดายเลยนะคะ นี่ค่ะ มาเจออีกทีก็ไม่ทันแล้วนะคะ ความที่เราไม่ค่อยมีเวลาดูแลเขา อย่างจริงจังนะคะ ก็จะทำให้เราสูญเสียต้นที่แบบ สวยของเราไป นี่ค่ะ ต้นนี้เราตั้งใจว่าจะทำแบบ เป็นกอสวยตั้งแม่เลยนะคะ แต่ก็เน่าไปซะก่อน น่าเสียดายนะคะ ไม่เป็นไรค่ะสำหรับ ต้นนี้นะคะ เราคิดว่าเราจะเอาเขามาตัด กิ่งแล้วก็ลองชำใหม่ดูนะคะ เผื่อน้องจะรอด เนี่ยค่ะ มือใหม่ต้องระวังดีๆนะคะ เรื่องความชื้นของดิน ทีนี้เราจะมารื้อกระถางดูนะคะ ว่ากระถางเขา เป็นยังไงบ้างนะคะ นี่ค่ะ สภาพอย่างที่เห็นเลยนะคะ น่าจะเกิดจากเชื้อรานะคะ ขาวๆแบบนี้ เนี่ยค่ะ ความชื้นของดินเป็นยังไงมาดูกันนะคะ เพราะกระถางบก โอ้โห เนี่ยค่ะ อันนี้เราคิดเข้าใจว่าเรา ปลูกเขาให้เขามีความโปร่งมากแล้วนะคะ แต่ก็ยัง ชื้นอยู่ นะคะ หน้าดินเขาจะแน่นไป อาจจะเป็นเพราะว่าเราเอาดินที่มีลักษณะที่เหนียวเกินไปนะคะ มาปิดหน้ากระถางไว้ทำให้อากาศถ่ายเทในดินไม่สะดวกทำให้รากของเขาเน่าก็เป็นได้นะคะ แล้วก็เราเปลี่ยน ที่วางกระถางใหม่นะคะ ที่ตรงนั้นอาจจะแสงอาจจะไม่พอ แล้วก็ ทำให้เขามีความชื้นที่เยอะเกินไปนะคะ ก็เลยทำให้เขารากเน่าได้นะคะ หรือไม่ก็เป็นที่เชื้อโรคเชื้อราที่ปนมากับดินนะคะ เราไม่ได้ ทำการ ฆ่าเชื้อแล้วก็ทำให้ดินปลอดเชื้อก่อน ย้ายกระถางนะคะ สาเหตุก็ มาจากหลายสาเหตุนะคะ นี่คือความยากของกวักมรกตนะคะสำหรับมือใหม่ก็คือแนะนำก็คือว่า ถ้าไม่อยากเจอปัญหาแบบนี้นะคะ แล้วก็ต้องสูญเสียน้องกวักมรกตสวยๆไปอย่างนี้นะคะ ก็คือเน้นเป็นขุยมะพร้าวอย่างเดียวปลอดภัยที่สุดนะคะ อาจจะเป็นอันนี้คือเป็น ขุยมะพร้าวนะคะ แต่จริงๆแล้วต้องใช้เป็นมะพร้าวสับนะคะ มะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยละลายช้าแค่นี้ก็พอนะคะ น่าจะพอ แต่ถ้าผสมสูตรดินอย่างเงี้ยค่ะ ต้องระวังมากๆเลยนะคะ เราต้องมั่นใจว่าดินที่เราเอามาปลูกเนี่ย ปราศจากเชื้อโรคเชื้อราที่ปนมากับดิน เราถึงจะปลูกเขาให้เติบโตได้นะคะ แต่ถ้าเราไม่มั่นใจและเราเสี่ยงปลูกเขาเนี่ยค่ะ ก็อาจจะเจอปัญหาแบบนี้อย่างที่ เป็นตัวอย่างมาให้ดูเนี่ยค่ะ แทนที่เราจะปลูกเขาแล้วจะได้ชื่นชมความสวยงามของเขานะคะ กลับกลายเป็นว่าดินเน่านะคะ แล้วก็ทำให้เขา ต้องเน่าแล้วก็หัวเน่า ไปอย่างน่าเสียดายแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ ส่วนน้องคนนี้ก้านเขายังดีอยู่นะคะ เราก็คิดว่าเราน่าจะเอามาตัดส่วนที่เน่าออก แล้วก็ เอาเขาไปชำใหม่ นะคะ ก็น่าจะรอดนะคะ น่าจะ นี่นะคะ ถ้าเขาไม่เน่าไปซะก่อนนะคะ เห็นไหมคะ เขามีตาหน่อขึ้นมาแล้วนะคะ อาจจะมีหน่อขึ้นมาใหม่ กำลังสร้างหน่อเลยนะคะ เราต้องอบเขาไว้ในขุยมะพร้าวแบบนี้นะคะ เราจะใช้ แก้วนะคะ อบเขาใส่แก้วแล้วก็ใส่ขุยมะพร้าวแบบนี้ไว้เลยนะคะ วิธีการของเรา เพื่อ ให้เขามีรากใหม่ขึ้นมา เคยอบลักษณะนี้นะคะ แล้วก็เขาก็มีรากมี หน่อออกมาได้ปกตินะคะ แต่ใบเขาจะมีความเสียหายไปบ้างนะคะ ก็เป็นธรรมชาติ นะคะ ต้องระวังนะคะ อีกอย่างหนึ่งนะคะ ความชื้นในดินก็เป็นสาเหตุหนึ่ง แต่อีกสาเหตุหนึ่งก็คือก่อนหน้านี้เราอาจจะลด จุลินทรีย์แล้วก็ให้อาหารทางใบเขาบ่อยเกินไปนะคะ ปกติแล้วจะให้ 1-2 ครั้งต่อสัปดาห์นะคะ อันนี้เราเจือจางแล้วก็ให้เขาวันเว้นวันนะคะ ก็อาจจะเป็นสาเหตุที่ทำให้เขาเน่าได้นะคะ แต่ก็ไม่ใช่ว่าทุกๆกระถางที่ฉีดพ่นใบทุกวันแล้วเขาจะเน่านะคะ เพราะว่าที่บ้านเคยฉีดพ่นใบ แบบนี้ค่ะ ทุกวันเหมือนกัน บางใบก็เจริญเติบโตได้ดีนะคะ บางใบก็เน่าไปแบบนี้ได้เหมือนกันนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับ ความเฉพาะของต้นไม้แต่ละต้นนะคะ ก็เหมือนสุขภาพของแต่ละคนไม่เท่ากันนะคะ ไม้บางต้นอาจจะมีความอ่อนแอมากกว่า เวลาที่เราให้อาหารทางใบเขาบ่อย อย่างต้นเนี้ยใบเขาเผือกเยอะ เขาจะมีความอ่อนแออยู่แล้ว แล้วเราก็ไปฉีดพ่นอาหารทางใบให้เขาบ่อยเกินไปนะคะ อาจจะทำให้เขาเครียด แล้วก็ใบเขาอาจจะแบบ เน่าได้แบบนี้แหละค่ะ นี่คือเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่นำมาฝากกัน เราคิดว่าน่าจะเป็นสาเหตุนี้ด้วยนะคะ มันถึงทำให้เขา รากเน่าแบบนี้นะคะ ก็คือระวังกันด้วยนะคะสำหรับใครที่ปลูกเลี้ยงกวักมรกตอยู่นะคะ บางทีเราต้องการบำรุงเขาให้งามไวๆนะคะ กลับกลายเป็นโทษกับน้องเขาอีกนะคะทำให้น้องเขาต้องแบบ โคนเน่าไปแบบนี้นะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะสำหรับคนที่กำลังปลูกเลี้ยงกวักมรกตก็คือดูแลเขาดีๆนะคะ ถ้า มือใหม่ยังไม่ชำนาญแนะนำให้ปลูกเป็นมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยออสโมโคสนะคะ แล้วก็รอให้แบบวัสดุปลูกเริ่มแห้งแล้วเราค่อยรดน้ำเขานะคะ อย่ารดน้ำบ่อยจนแบบแฉะแบบนี้อย่างเงี้ยค่ะก็ถือว่าแฉะแล้วนะคะ ลักษณะแบบนี้ก็ถือว่าแฉะเกินไปนะคะ ควรที่จะแบบปล่อยให้เขาแห้งมากกว่านี้นะคะ เนี่ยค่ะค่อยๆเลี้ยงแล้วก็ค่อยๆศึกษาพืชแต่ละชนิดไปนะคะกวักมรกตจริงๆแล้วเขาก็ไม่ได้เลี้ยง ยากอะไรมากมายหรอกค่ะเพียงแต่ว่าเขาแค่ไม่ชอบน้ำแล้วก็การบำรุงที่มากเกินไปก็อาจจะทำให้เขา เน่าได้นะคะแค่นั้นเองแต่ถ้าเราปล่อยน้องเขาไว้แห้งๆแล้วเราก็ ฉีดพ่นอาหารทางใบเขาสัปดาห์ละครั้ง หรือว่า2ครั้งนะคะไม่เกินนี้เขาก็ไม่น่าจะ หัวเน่าแล้วก็รากเน่าแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะสาเหตุ เล่าสู่กันฟังนะคะเผื่อใครที่กำลังเลี้ยงอยู่ก็จะได้ ลองไปเปลี่ยนวิธีใหม่นะคะเพื่อให้น้องเขาเติบโตแข็งแรงได้ดีนะคะต้นนี้เขามีความอ่อนแออยู่แล้วเขาไม่น่าจะ ชอบการบำรุงที่มากไปนะคะแล้วก็อาจจะชอบอยู่แบบแห้งๆก่อนเดี๋ยวเราเอาน้องเขาไปอบก่อนนะคะแล้วก็ยังไงเดี๋ยวเอามาอัปเดตให้ดูใหม่นะคะ นี่ค่ะเราก็จับน้องเขามาล้างทำความสะอาดแล้วนะคะเราก็จะเห็นนี่ค่ะปลาหน่อที่เราบอกว่าถ้าเขาไม่เน่าไปซะก่อน เขาก็จะมี หน่อใหม่งอกขึ้นมาให้เราแบบนี้นะคะแต่อันนี้เราต้องเอาไปอบเขาไว้ในขุยมะพร้าวนะคะสาเหตุหลักๆที่เจอก็อาจจะเป็นดินชื้นแฉะจนเกินไปจากการให้น้ำที่มากไปของเรานะคะและสาเหตุอย่างที่2ก็คือเรา ฉีดพ่นจุลินทรีย์หรือว่าอาหารทางใบให้เขามากเกินไปนะคะก็เลยทำให้เขาเน่าแบบนี้แหละค่ะอันนี้นี่ เห็นไหมคะนี่ใบเขาจะไหม้แบบนี้อาจจะเกิดจากสาเหตุนี้ก็ได้นะคะแล้วก็เวลาที่เราให้อาหารทางใบ กับเขาเราจะให้ช่วงที่เวลาที่เลย10โมงไปแล้วอย่างเงี้ยก็ไม่ควรนะคะแต่อันนี้คือมันจะมีอยู่วันหนึ่งที่เราให้ฉีดพ่นเขาในเวลานั้นในช่วงเวลานั้นพอดีซึ่งเป็นช่วงที่แดดค่อนข้างแรงนะคะถึงแม้ว่าเราจะวางไว้ในร่มก็ตามนะคะแต่เป็นช่วงที่แสงแดดยังคงแบบ มีแสงส่องเข้ามาได้อยู่แล้วก็เลยทำให้ใบเขาบางใบเน่าไปนะคะในใบที่โดนแสง ก็น่าเสียดายมากนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ นี่คือความเสี่ยงของการปลูกต้นไม้ซึ่งเราต้องเจออยู่แล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาแก้ปัญหาโดยการที่นำน้องเข้าไปชำใหม่นะคะ ช่วยชีวิตน้องเขาไว้นะคะ กิ่งนี้น่าจะไม่มีปัญหา น่าจะให้รากที่สมบูรณ์แข็งแรงออกมาได้เหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากสภาพก้านของเขายังคงดีอยู่ แล้วก็เขาเริ่มมีหน่อใหม่ บางทีเราชำไว้หน่อเขาอาจจะ งอกขึ้นมาพร้อมๆกับหัวก็ได้นะคะ ยังไงก็เดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะคะสำหรับก้านนี้ ผ่านไป1เดือนก่อนปีใหม่แล้วน่าจะเห็นหัวแล้วก็รากที่สมบูรณ์ของเขากลับมาอีกครั้งนะคะ และจากนี้ไปเราก็คงจะต้องระมัดระวังนะคะ การให้จุลินทรีย์หรืออาหารทางใบกับเขานะคะ เพราะว่ากวักมรกตใบเผือกเนี่ยเขาจะมีความอ่อนแอเป็นพิเศษมากกว่ากวักมรกตใบเขียวทั่วๆไปนะคะ ซึ่ง ความที่เขาไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ แล้วก็เราก็ยังไปให้อาหารทางใบเขามากไป อาจจะทำให้เขา เครียดแล้วก็แพ้ ได้นะคะ ก็เลยส่งผลให้รากเน่าโคนเน่าได้แบบนี้นะคะ เป็นสิ่งที่มือใหม่ต้องระวังนะคะ ในการบำรุงเขานะคะ กวักมรกตด่างเนี่ยต้องใส่ใจดูแลเป็นพิเศษนะคะ แต่ถ้าเป็นมือใหม่จริงๆก็อย่างที่เคยบอกนะคะ ก็คือว่า ปลูกไว้ในขุยมะพร้าวสับแล้วก็ปุ๋ยละลายช้า แค่นั้นก็น่าจะเพียงพอนะคะ แล้วก็ฉีดพ่นอาหารทางใบอาทิตย์ละครั้งนะคะ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มปริมาณขึ้นไปนะคะ นี่แหละค่ะการปลูกเลี้ยงต้นไม้นะคะ ต้องค่อยๆทดลองทำนะคะ ถึงแม้ว่า เราจะสูญเสีย กอนี้ไปนะคะ แต่ก็ยังถือว่าโชคดีนะคะ ที่เขายังไม่ได้เน่าทั้งหมดนะคะ ก็ยังถือว่า เรายังมีโอกาสที่จะทำให้น้องเขาฟื้นคืนมาได้นะคะ นี่ลักษณะหัวที่เน่านะคะ เมื่อกี้ดึงออกมาจากกระถางแล้วน้ำไหลออกมาจากหัวของเขาเลยนะคะ น่าสงสารมากเลย เราต้องเอาน้องเขาไปอบพักฟื้น นี่ค่ะ หลังจากที่เราทำความสะอาดตัดส่วนที่เน่าทิ้งไปแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อมาก็คือเราก็จะมาอบเขาไว้ในกล่องใสแบบนี้นะคะ รอจนรากเขาเดินดีแล้วแข็งแรงแล้วเราค่อยนำไปปลูกข้างนอกกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ การปักชำเราก็จะปักไว้ง่ายๆแบบนี้นะคะ นี่เดี๋ยวเราปักให้ดูนะคะ เราหาช่องว่างก่อน ตรงไหนก็ได้นะคะ ที่เราคิดว่า มีพื้นที่ว่าง ตรงนี้นะคะ เจาะรูให้เขาหน่อยนึงนะคะ แล้วก็วางเขาลงไป แล้วก็กลบเขาไว้แบบนี้นะคะ ง่ายๆแบบนี้เลยนะคะ การชำกวักมรกตไม่ยุ่งยากนะคะ ส่วนอันนี้ก็คือ ก้านที่เขาชำไว้ เราชำเขาไว้นะคะ นี่เวลาผ่านไปเห็นไหมคะ เขาเริ่มมี รากเล็กๆขึ้นมาแล้วนะคะ นี่ก็คือเกิดจากการเน่าทั้งนั้นเลยนะคะ เราเอามาอนุบาลไว้ในกล่อง แล้วก็ปล่อยให้เขา สร้างหัวรากกันใหม่นะคะ ส่วนอันนี้ก็หาพื้นที่ว่างๆนะคะ ให้เขา ตรงนี้ก็ได้นะคะ เบียดๆกันหน่อยไม่เป็นไรนะคะนี่ค่ะ แล้วก็วางเขาลงไปแบบนี้ เอียงๆหน่อยนะคะ เพราะว่าก้านเขายาว แล้วก็ กลบดินไว้ นิดนึง อย่างนี้นะคะ แล้วก็รอรากมา อีกประมาณ1 เดือนนะคะ ส่วนต้นนี้นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา รื้อให้ดูกันนะคะ ต้นนี้ก็คือเกิดจากการเน่าลักษณะคล้ายๆกันกับต้นนี้ ที่เน่าเหมือนกันนะคะ สังเกตใบเขาจะไหม้เหมือนกันเลยนะคะ ลักษณะเหมือนกันเลย แล้วก็มาอบเขาไว้ในกล่องแบบนี้นะคะ ผ่านมา ก็ประมาณ1 เดือนแล้วนะคะ เห็นไหมคะรากเขาก็จะมา ต้นนี้เหมือนกันค่ะรากเขาก็จะมาเหมือนต้นนี้เลยนะคะ เหมือนก้านนี้เลยนี่ค่ะรากก็เริ่มมาแล้ว อันนี้เราจะทิ้งไว้สักพักก่อนนะคะ รากยังไม่แข็งแรงให้รากเดินดีกว่านี้ก่อนสัก2 เดือนนะคะเราค่อยย้ายไปปลูก